โอเคกดแล้วนะ เอาละ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะกลับมาพบกับ Gaogi ขึ้นหัวไว้ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน โอ้ย อุตส่าห์ นั่งไอเล่งไอ นั่ง พูดคนเดียวมาตั้งนานนะ จนได้ ทางล่างเขาเปิดควันอะไรกันไม่รู้วันนี้ แสบจมูก หายใจก็ไม่ค่อยออกนะ มา วันนี้เรามาทักทายกันแบบ วันเปิดเทอมนะทุกคนเพราะว่าเราหยุดยาวกันมาตั้ง5วันเนาะสำหรับคนที่มีได้หยุด5วันนะใครได้หยุดน้อยกว่านั้นก็ ไม่ต้องเสียใจนะอย่างน้อยก็ได้หยุดนะ วันนี้เกากี้ตั้งใจจะมาแค่ อ่านข้อความ สักนิด สักหน่อยสักน้อย <laughs> ใครมาพิมพ์อะไรก็ได้ถ้าไม่มีใครมาเกากี้ก็นั่งมองไอตัวกระโดดนี้ดอยดอยดอยไปถึงครบ20 นาทีก็ได้นะ โดดอ้อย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 น่ารักนะทุกคน น่ารักมากเลย เอ๊ะเหมือนจะมีคนมานะทุกคนแต่ว่า ข้อความไม่ขึ้นโอ๊ยคุณเอานี้สวัสดีนะ คุณเอานี้ดีจ้าสวัสดีนะคุณเอานี้เป็นยังไงมั่งสบายดีไหมกินข้าวยังทำงานเหนื่อยไหม คุณเอานี้ เตรียมตัวไหลยัง คุณเอานี่เอาติแม่เป็นไงมั่ง คุณลิชจี้เสียใจคุณลิชจี้เสียใจอะไรเหรอ เล่าให้ฟังได้นะเกากี้จะยินดีรับฟังนะ จะไม่ออกความคิดเห็นอะไรที่ไม่จำเป็นนะ คุณเมลลี่บอกว่าสวัสดีครับอุ้ยคุณเมลลี่สวัสดีนะเป็นไงมั่งกินข้าวยังสบายดีไหมสวัสดีปีใหม่นะคุณเมลลี่ได้เจอกันครั้งแรกในรอบปีใหม่เนาะ เป็นยังไงบ้างคุณเมลลี่เรียนหนังสือเหนื่อยไหม ทำงานเหนื่อยไหม ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเกากี้ป่วยตลอดเลยนะทุกคนป่วยจนเสียดายเวลาที่ได้หยุดมากเลยแทนที่จะได้ทำอะไรสนุกสนุกนะจะได้วาดภาพจะได้อะไรเกากี้ป่วยตลอดเลย หายใจไม่ออกค่ะทุกคน มีอาการหายใจไม่ออก คุณเอานี่บอกว่าเอาบุญมาฝากจ้าทำบุญสลากพัดมา สลากพัดคืออะไรอ่ะ สลากพัดคืออะไรเหรอคุณเอานี่สบายดีงับคุณเกากี้เป็นไงมั่งคุณเกากี้ไม่ค่อยดีเลยวันนี้ป่วยมากเลยคุณเอานี่ เกากีรู้สึกแย่มากเลย รู้สึกแย่มากๆแต่ว่าก็ดีนะ <chuckles> ก็อย่างน้อยๆก็เริ่มอาการดีขึ้นตอนช่วงเย็นๆนะเดี๋ยวตอนค่ำๆก็จะจับไข้สั่นอีกนะ เป็นอย่างนี้ทุกวันเลยวนไปวนมานะเบื่อมากเลยเอาเรียกว่ายังจ้า4 ทุ่มจ้าไลฟ์โอเควันนี้อยู่แค่20 นาทีนะเออโกกี้จะไม่รบกวนเวลาใครๆนะคุณกะลามิสวัสดีนะพี่ยาจิตสวัสดีนะคุณกะลามิเป็นยังไงมั่งกินข้าวยังคุณกะลามิวันนี้โกกี้อยู่20 นาที เออ โกกี้จริงๆอยากจะไลฟ์ตั้งแต่5-6 โมงเย็นแล้วนะแต่ว่าไม่ไหวนะ มันหายใจไม่ออกทุกคนเวลาหายใจแล้วมันติดอยู่ที่หน้าอกนะ คือแบบว่าอกเวลาอกมันขยายขึ้นมาจนติดจนนิดนึงอ่ะ เราหายใจไปได้ประมาณ 20-30% น่ะมันจะเริ่มมีอาการเจ็บอกนะเจ็บหน้าอกมากเลย เราก็จะหายใจต่อไม่ได้มันก็จะชะงักอยู่แค่นั้นแล้วมันก็จะเหมือนกับ ต้องเร่งหายใจไปเรื่อยๆอ่ะ นี่คือดีขึ้นก็เลย เริ่มมันไหลนะ คุณเอานี่บอกโอ้เป็นห่วงนะขอบคุณนะคุณเอานี่โกกิก็เป็นห่วงนะว่าแต่ไอ้ทำบุญสลากพัดคืออะไรหรอ สลากพัดคืออะไรอะโกกิไม่รู้จัก คุณจิเอ้ยคุณเอลลี่สวัสดีนะโบกมือโบกมือหัวใจหัวใจหัวใจนะเป็นยังไงบ้างคุณเอลลี่ทำงานที่โรงกลึงเหนื่อยไหมกินข้าวยัง เอ้ยโอ้ย คุณเจจีสวัสดีครับสวัสดีนะคุณเจจีเป็นยังไงบ้างไปเปิดโรงเรียนวันแรกเป็นไงสนุกไหม กินข้าวยังคุณเจซี่วันนี้เป็นไงมั่งอาการแย่ทั้งวันเลยวันนี้นอนสมเลยทุกคนป่วยมากเลย แต่ก็ต้องยังส่งงานอยู่ดีเนาะเออทำงานที่โรงเรียนส่งนะ แล้วก็นอนป่วยต่อ <chuckles> เป็นไงบ้างคุณเจซีไปโรงเรียนกินข้าวยังคุณนอนนี่ว่าทำบุญขึ้นปีใหม่จ้าเท่ากับ สลากพัด จัดอาทิตย์แรกของทุกปีจะอุ้ยเหรอ สลากพัดคือการทำบุญปีใหม่เหรออ๋อโกกี้เพิ่งรู้นะเนี่ยมันแปลอย่างนั้นน่ะ อย่างนี้นี่เอง โกกี้ไม่เคยรู้มาก่อนเลย คุณเอานี่ขอให้ได้บุญเยอะๆนะ เกากี้ก็อยากสลากพัดบ้าง แต่เกากี้ไม่มีเงิน คุณทัตตี้บอกว่า ครับคุณกี้ เฮดอ๋อ Happy New Year ใช่ไหมโกกี้ไม่แน่ใจโกกี้อ่านไม่ออกอะ Happy New Year นะคุณตัตตี้เป็นไงมั่งไปโรงเรียนสนุกไหมวันนี้ไม่โดนเพื่อนแกล้งใช่ไหมกินข้าวยังเนี่ย วันตอนเนี้ย อาการโกกี้เรื่องหายใจอะมันเป็นไงไม่รู้ทุกคน <chuckles> แต่ว่าถ้าเกิดดีขึ้นโกกี้จะเริ่มรับวาดรูปแล้วนะคุณเอานี่บอกว่าบางทีก็วัน วันอาทิตย์เหรอ แรกหวังวันสงกรานต์จ้าโอ้โกกี้ไม่รู้เลยมันคืออะไรนะคุณเอานี่โกกี้กดโต๊ดนะ <laughs> คุณแคสซี่ดีจ้าสวัสดีนะคุณแคสซี่พักวันพักวันนะ เป็นไงมั่งคุณแคสซี่ทำงานเหนื่อยไหมกินข้าวยังนี่นะคุณแคสซี่อยู่ข้างล่างนี่นะ ตอนนี้กำลังวิ่งไหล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 นะ คุณแคสซี่เรียบร้อยนะว่าเรียบร้อย คุณแกกกี้สวัสดีครับ สวัสดีนะคุณแกกกี้เป็นไงมั่งกินข้าวยังไปโรงเรียนสนุกไหมวันนี้โดนแกล้งโดนเพื่อนแกล้งหรือเปล่าคุณแกกกี้ หวังว่าจะไม่โดนเพื่อนแกล้งนะคุณแกกกี้ สนุกมาอยู่กับเพื่อนๆ คุณพี่แอตลี่สวัสดีครับ คุณน้องสาวสวัสดีนะพี่แอตลี่เป็นไงมั่งสบายดีไหมกินข้าวยังไปโรงเรียนสนุกไหมไม่โดนเพื่อนแกล้งใช่ไหมคุณตาดีว่าเฮ้ย ไหลๆเด้งดึงเด้งดึงใช่เลยน่ารักไหมมีตัวเด้งดึงเด้งดึงนะเป็นคุณกาลามี่เป็นคนทำให้นะ ขอบคุณคุณกาลามี่ด้วยนะ <coughs> เวลาเรียกว่าหายใจลึกๆไม่ได้ใช่ไหม เลยต้องหายใจบ่อยๆไวๆหน่อยนะใช่ตอนนี้ อาการเป็นอย่างนั้นนะ แล้ว ไม่รู้จะทำยังไงทุกคน คุณเอาเนี่ย เป็นเฉพาะตอนนอนนะ นอนนอนปุ๊บแล้วมันจะเป็นเลยอะ สักประมาณ10-20 นาทีก็จะเริ่มเป็นนะหายใจไม่ได้หายใจไม่ได้ ต้องลุกขึ้นมานั่งนะ นั่งไปประมาณครึ่งชั่วโมงก็หาย แต่ว่าถ้าเกิดเอนหลังไปพิงอะไรก็ช่างอ่ะ ก็จะเริ่มเป็นอีกนะ ต้องนั่งหลับตลอดเลย ทรมานดี คุณกำลังว่าโชคดีมากพี่ที่มาทัน ปกติไม่เคยจะทัน อุ๊ยใช่ไหม เพราะว่าคุณกาลามี่วันนี้มีดวงที่แสนจะโชคดีที่จะได้มาเจอเก๋ากี้ยังไงล่ะ เอ๊ะ เข้าข้างตัวเองเกินไปหรือเปล่า คุณชาวี สวัสดีครับ แมวกอกสวัสดีนะ คุณชาวีเป็นไงมันกินข้าวยังไปโรงเรียนสนุกไหมทำงานการบ้านเสร็จยัง งานเยอะหรือเปล่า อย่าลืมแบ่งเวลามาเล่นเกมบ้างนะ คุณเฮลลี่บอกว่า ไม่เลยไม่เลยไม่เลยสบายดี สู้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  สุดยอดเลยนะคุณเฮลลี่คุณเฮลลี่เป็นคนที่เก่งมากเลย แล้วก็แข็งแกร่งมากเลยเกากี้อยากแข็งแกร่งนะคุณเฮลลี่จ้าคุณฟูลี่สวัสดีนะตัวเล็กโอ้ยยังว่าเกากี้ตัวเล็กเกากี้เกากี้เกากี้ก็ตัว <laughs> ไม่รู้เลยหรือเปล่าคุณฟูลี่สวัสดีนะ เป็นไงมั่งไปโรงเรียนเปิดเทอมวันปีใหม่ สนุกไหมกินข้าวยากคุณฟูลี่วิชาวิเปิดมาก็สอบเลยอุ๊ย อุ๊ยเปิดมาก็สอบเลยเหรอ <laughs> คุณจาวิเหนื่อยไหมสจีว่าโอ้ my god ตัวเกากี้น้อยเด้งๆอุ๊ยใช่ไหมเดี๋ยวมีเกากี้ขี่คุณกะลามี่นะเออกำลังเด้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 งนะมีคนแจ็คกี้กับคุณยูมี่นะ <coughs> เออ เป็นไงบ้างคุณสดจีเหนื่อยไหมกินเช้ายังอาการเป็นไงสุขภาพเป็นยังไง คุณเจสซี่ว่าวันนี้เปิดเรียนเหนื่อยมากกลับบ้านมาก็ เช้าไม่ได้ ก็อะไรอะก็เข้าไม่ได้เซ็งเข้าอะไรไม่ได้เหรอคุณเจสซี่ไม่กลับบ้านมาเข้าบ้านไม่ได้เหรอวีแย่จังเกิดอะไรขึ้นนะคุณเจสซี่มีคนปิดบ้านไว้แล้วไม่เปิดประตูไว้ให้เหรอไม่เอากุญแจไว้ให้เหรอ กว่าจะได้เข้าใช่ไหมหวังว่าจะไม่เหนื่อยเกินไปนะยุงไม่กัดใช่ไหมคุณตาที่ว่าอ่านว่า Hello ครับคุณกี้วันอ๋อ Hello ยังไม่ Happy New Year ใช่ไหมโอเคโกกี้อ่านไม่ออกขอบคุณนะที่บอกวันนี้ไม่ได้ไปเรียนไม่มีคนว่างไปส่งโอ้เขาจีเข้าใจเลย เกากี้ก็ไม่มีคนไปส่งเหมือนกันเกากี้อยากจะมีคนไปส่งมากเลยเออแบบว่าตื่นเช้ามา สดชื่นอาบน้ำแต่งตัวชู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 เสร็จแล้วก็ แต่งหน้าแต่งตาปุ๊บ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 แล้วก็ จัดของจัดกระเป๋านะแล้วก็เดินสวยๆลงบันไดมา ขึ้นรถตุบ วันใช้ไปส่งเลย ได้เลยครับบูนจิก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 ไปนะอ๋ออย่างนั้นน่าจะดูดีนะอ๋อในคุณหนูเกากีนะ คุณหนูเกากี ไม่มีโอกาสได้เป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ คุณแกกี้ว่าไม่โดนจะนายจ๋าไว้ดีจังเลยคุณแก๊กกี้แล้วเป็นยังไงทำการบ้านเสร็จไหมเรียนเหนื่อยไหมคุณชาพี่บอกว่าไม่ไหวก็ไปพักนะครับเพิ่งกลับมาเปิดเรียนด้วยนี่น่าจะเหนื่อยน่าดูใช่เลยนะ <laughs> เออเหนื่อยนะเหมือนกันนะวันนี้ทำการบ้านนะคุณชาวีเดี๋ยวโกกี้อยู่20 นาทีวันนี้ตั้งใจอยู่20 นาทีนะคุณตาติว่าพรุ่งนี้ก็อีกวันใช่ไหมพรุ่งนี้ก็อีกวันนะเราเหลืออีก4 วันแล้วก็หยุดอีกนะ แต่ว่าก็ใกล้วันเด็กแล้วนะทุกคนใกล้วันเด็กแล้วทุกคนเอ้ยเดี๋ยวนะไม่มีใครยังเป็นเด็กอยู่บ้างเนี่ยโกกี้ลืม <laughs> ยังไม่มีใครเป็นเด็กชายกันแล้วใช่ไหมไม่มีใครเป็นเด็กหญิงกันแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้แย่เลยคุณเธอเรียกว่าลองปรึกษาหมอดูนะคะ พอไปปรึกษาเขาบอกว่า มันไม่ฉุกเฉินไม่เป็นไรไปเอ็กซเรย์มาคุณเฮลลี่ไปเอ็กซเรย์มาหมอก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก นอกจากไอ้ก้อนที่อยู่ข้างในปอดน่ะไม่เป็นไรหรอกไม่มีไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแล้วก็แค่นั้นแหละจบ เออ จบ <laughs> คุณแวมบี้สวัสดีครับพี่สาวสบายดีไหมครับคุณแวมบี้วันนี้ก็ ป่วยทั้งวันนะป่วยทั้งวันแต่ว่าพอประมาณช่วง2 ทุ่มก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะจน3 ทุ่มก็โอเคพูดได้อะไรได้ก็เลยมาไลฟ์นะพี่อัลลี่บอกว่าผมไม่โดนแกล้ง ไปเดี๋ยวนะถึงไหนคุณเอานี่วะเครื่องช่วยหายใจบวกยาพ่นคุณ Gaogi ได้ใช้ไหมคะมีนะมีไม่มียาพ่น Gaogi ไม่มียาพ่นแต่ Gaogi มี ออกซิเจนนะมีออกซิเจน เอาใส่ปอดมันก็เจ็บคุณเอานี่คือปกตินั่นแหละ Gaogi ถ้าเกิด Gaogi หายใจไม่ไหวใช่ไหม Gaogi ก็จะใช้ออกซิเจนแต่ว่าทีเนี้ย ตอนเนี้ยอาการมันคือพอนอนไปปุ๊บอะ หายใจไปได้นิดเดียวอะมันจะเจ็บที่อกเจ็บมากเลยคุณเอานี่แล้วมันจะหายใจต่อไม่ได้ ไม่รู้เป็นอะไรนะมันไม่ใช่อาการของปกติที่ Gaogi เคยเป็นของโรค Gaogi อะ คุณเอานี่ไม่รู้ทำไงเลยอะทำไงไม่ได้ไม่รู้ทำไง คุณอาลีว่าผมไม่โดนแกล้งอยู่แล้วครับว่าตอนนี้ผม เข้มแข็งขึ้นเยอะเลยใครจะมากล้าแกล้งผมก็ไม่น่าจะมีครับโอ้สุดยอดเลยนะพี่จ๋า <laughs> ตามที่มารังแกคุณน้องสาวของผมเดี๋ยวแม่ก็ใช้สิ่งสละอุ้ยพี่จ๋าใจเย็นนะคุณเอานี่วะตอนนอนคุณหมอบอกต้องใช้ไหมคะใช้ คือแล้วแต่นะว่าจะใช้ไม่ใช้ก็คือหมอเขาบอกว่าอะเอาไปไว้ที่บ้าน ได้มาแค่2ถังนะ Gaogi พยายามไม่ค่อยใช้เพราะว่า Gaogi ไม่มีแรงยกไปนะ มันไม่ไหวอ่ะ มันหนักมากเลยคุณเอานี่มันหนักมากๆเลย <laughs> หนักแบบแน่ก็ <laughs> ทำเองไม่ได้เลยนะ คุณโซซีบอกว่าดีครับไฮไฮสวัสดีนะคุณโซซีเป็นยังไงมาไปโรงเรียนไหนไหมกินข้าวยังคุณตัตตี้บอกว่าคำว่า hello คือคำว่า hello ในภาษาโลดแบบนี้นี่เองโอเคนะ Gaogi ไม่รู้ไงโอเคตอนนี้รู้แล้วคุณเฮลลี่บอกว่าผมก็เป็น แล้วหมอจ่ายยาอะไรสักอย่าง หยอดในจมูกแล้วมันหายแต่อาการเดียวกับ กันเปล่าเราไม่รู้ต้องไปปรึกษา คุณเฮลลี่คือ Gaogi เป็นหลังจากที่หลังกระแทกใส่ ตกบันไดแล้วหลังไปกระแทกใส่กระถางต้นไม้อะแล้วเป็นมาตลอดเลย Gaogi ไม่รู้ทำไง พอนอนแล้วเป็นตลอดเลยคุณโฟลี่ว่าสนุกคืออะไรเหรอไม่รู้จักตอนนี้กำลังแก้คะแนนสอบอุ๊ยคุณโฟลี่เกิดอะไรขึ้นทำไมได้แก้คะแนนสอบล่ะสอบผิดเหรอขอให้ทำได้นะ Gaogi เป็นกำลังใจให้พยายามไปด้วยกันนะคุณชายเรียกว่าไม่เหนื่อยครับสบายสบายอุ๊ยดีมากเลยไปโรงเรียนสบายสบายใช่ไหมคุณเลจี้ว่าผมอยากไปส่ง Gaogi อ๋อก็อยากได้คนไปส่งเหมือนกันนะอยากนั่งสวยๆไปโรงเรียนไม่ต้องทำอะไร นั่งเชิดๆเลิศๆนะ คุณเลจี้ว่า <laughs> โอเคอ่ะละคุณเจซี่เข้าบ้านไม่ได้งัดบ้านตัวเองถึงจะเข้าเอ้า แล้วก่อนไม่เสียแล้วคุณเจซี่ ไม่ผมไม่ใช่เด็กแล้ว <laughs> ไม่ใช่เด็กแล้วใช่ไหมคุณแจ็คกี้บอกว่าอาจารย์กวน จัดเลยท่าน สั่งงานไว้แล้วก็หายตัวไปเลยอุ้ยมันเป็นเรื่องปกติ อาจารย์เขาอาจจะมีธุระนะคุณแจ็คกี้อย่าไปว่าเขาเฮียเรียกว่าต่อให้ผมอายุ18แต่ผมก็อยากทำตัวเป็นเด็กอยู่ดีอุ้ยหรอ อยากทำตัวเป็นเด็กเหรอโกกี้เข้าใจนะ โกกี้ก็อยากจะกลับไปเป็นเด็กเหมือนกัน ตอนตัวเด็กๆเละๆนะเออไม่ต้องคิดอะไรนะวันๆเดินไปแล้วก็เดินมา แล้วก็หาอะไรกินน้อมนอมนอมแล้วก็เดินไปแล้วก็เดินมาแล้วก็หาอะไรกินน้อมนอมนอม น้อมนอมนอม อะไรอ่ะคุณซดจีบอกว่าซดจี5 ขวบจริงเหรอ อุ้ยไม่ใช่หรอกคุณซดจีไม่น่าจะ5 ขวบหรอกคุณซดจีน่าจะอายุสักประมาณ เออคุณซดจีน่าจะประมาณ เออ16ไหม16คุณชาวีบอกว่าเด็กตลอดไปครับไม่หรอกคุณชาวีไม่เด็กตลอดไปหรอก แต่จริงๆก็พี่ก็เข้าใจนะความรู้สึกนั้นนะคือจริง ๆ แล้วเราก็ยังเป็นเด็กคนนั้นเสมอเนาะ นึกออกไหมทุกคนนึกภาพตามนึกภาพตาม ตัวเราในวันนี้ก็คือเด็กคนนั้นน่ะ เด็กเด็กที่เคยแบบ ไอ้คนคนนั้นน่ะเมื่อ10 ปีที่แล้วที่แบบ ยังเดินไปโรงเรียน ยังเดินไปคุยกับเพื่อน ยังอยากกินขนมยังอยากวิ่งเล่น ปวดท้องเข้าห้องน้ำไม่กล้าเข้าห้องน้ำที่โรงเรียน อะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย มันได้เป็นตัวเราคนนั้นเมื่อ10 ปีที่แล้วอะ เพียงแต่ว่า ระยะเวลาที่ผ่านมามันทำให้หล่อหลอมให้กลายเป็นตัวเราในวันนี้อะ ที่ มันมีความรับผิดชอบ ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น ต้องรู้จักทำอะไรมากขึ้น ต้องรู้จักระวังตัวมากขึ้นเนาะสังคมมันเปลี่ยนไป อะไรมันเปลี่ยนไป ก็ต้องสู้ต่อไป <laughs> คุณตัดที่บอกว่า ผมไม่รู้สินะ จะใช้คำว่านายแล้วมั้งอุ้ยคุณตัดที่ก็ใจใช้คำว่านายแล้วโหลสุดยอดเลยวันเกิดวันไหนบอกนะก็คิดว่าลูกให้คุณก็คิดว่าผมอายุยังไม่ถึง20ก็คง เป็นเด็กอยู่แหละนะ ใช่ไหมก็ยังเป็นเด็กเหมือนกันเนาะพวกเรา <laughs> ไม่ถึง20คุณชาวีว่าบ๊ายบายครับไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันวันหลังได้เลยนะคุณชาวีแล้วเจอกันนะคุณเจซี่ว่าผมเกิดวันพุธที่11เดือนเมษา ปี2555เวลา 11.15 จริงเหรอ อุ้ยเวลาสวยเลขสวยมากเลย สุดยอดเลย คุณเจซี่เป็นวันเวลาที่ดีมากเลยนะ แต่ว่ายังไงยังไงใกล้ถึงวันแล้วเตือนกอกี้เราแล้วกอกี้ไม่น่าจะจำได้หมดนะ คุณลันลี่บอกดีงับ วันนี้มาทันอุ้ยคุณลันลีสวัสดีนะ เอ้ย ช่วงนี้กอกี้ไลฟ์น้อยกอกี้ขอโทษนะกอกี้ผิดเองเลยคุณลันลีเป็นไงบ้างกินเช้ายังไปโรงเรียนเหนื่อยไหมคุณโจชีทำหน้าเบลสวัสดีนะคุณโจชีเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมกินข้าวยัง ตอนนี้วะ มีอาการบาดเจ็บอะไรก่อนหน้าไหมคะก่อนจะเจ็บแบบนี้เกากี้ตกบันได แล้วก็หลังไปกระแทกกับกระถางต้นไม้นะคุณเอานี่ มันเลยเจ็บมากเลย หลังจากวันนั้นก็คือระบมทั้งตัวนะจับไข้สั่นนะแต่ว่าตอนนั้นน่ะหายใจไม่ออกร่วมด้วยแต่เราไม่รู้ไงว่า มันเป็นอาการที่มันไม่ใช่ปกติหรือว่าพอป่วยจับไข้สั่นแล้วมันก็เป็นหายใจไม่ออกด้วยนะพออาการ ป่วยจับไข้สั่นหายไปปุ๊บกับคุณเอานี่เกากี้ก็ได้รู้ว่าไออาการนี้มันไม่หายไปด้วยมันยังอยู่ โอ้แย่แล้ว แต่ที่ว่าผมเริ่มสงสัยแล้วว่าก่อนนั้นมันคือกระดูกหรือเปล่ามัน อะไรเหรอคุณตัตตี้อะไรคือกระดูกเหรอเกากี้ไม่แน่ใจหมายถึงตัวเกากี้กระตุกเหรอหรือยังไงคุณมาร์กี้หัวเดียวเดี๋ยววันนี้นะคุณมาร์กี้เป็นไงมั้งกินข้าวยังสบายดีไหมโอ้ ไปโรงเรียนสนุกไหมคุณเอานี่บอกว่าตอนนี้ ในวัดพื้น ถนน มาล้มรถ ที่โครงอักเสบหรือกล้ามเนื้อมัดในอักเสบใช้เวลาหายประมาณ14วันค่ะ ใช่ไหมอาการระบมเกากี้น่ะมันดีขึ้นแล้วคุณเอานี่ อาการระบมมันดีขึ้นแล้วแต่ว่าตอนเนี้ย มันหายใจไม่ได้ไม่รู้เป็นไร แย่มากเลยเอาเรียกว่าคุณโกกี้เป็นมากี่วันแล้ว ลงวันนี้ก็น่าจะอาทิตย์หนึ่งพอดีนะ7วันพอดีคุณเอานี่ คือถามว่ายังเจ็บตัวอยู่ไหมอ่ะยังเจ็บแบบระบมปวดร้าวยังปวดร้าวอยู่แล้วก็ ยังมีอาการแบบว่าขยับเราไม่ค่อยมีแรงอะนะเหนื่อยง่ายร่างกายล้าไวอะอยู่แต่ว่า ไอ อาการไข้อะไม่มีแล้วแต่ตอนนี้คือถ้านอนราบหรือหลังไปเอนทับอะไรเมื่อไหร่อะจะหายใจไม่ได้ทันทีเลยนะ หายใจแล้วเจ็บคุณคิดว่าอาจารย์บอกเดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งแล้วหายไปเลย <laughs> อะไรเนี่ยอาจารย์ห้องน้ำแป๊บหนึ่งอะไรเนี่ย อาจารย์อาจจะท้องเสียก็ได้คุณแจ็คกี้คุณเอานี่ว่าให้เป็นแบบที่ว่าในว่าคือเลยมาไม่ถึง14วัน ที่ไปหาคุณหมอคุณหมอจะบอกไม่เป็นอะไรค่ะแค่รออาการอักเสบหายค่ะ ใช่ไหมกูกี้ไม่รู้เหมือนกันคุณเอาเนี่ยแต่เวลาเราไอหรือหายใจลึกๆหรือนอนหายใจจะเจ็บทรมานมากค่ะช่วงแรกๆรอผ่านไปหลายๆวันจะค่อยๆดีขึ้นรอ เป็นปกติใช่ไหมโกกี้ไม่แน่ใจ พอดีโกกี้โดนกระทืบบ่อยแล้วมันไม่ค่อยเป็นนะเพิ่งมาเป็นครั้งนี้แหละที่หลังไปกระแทกกับกระถางต้นไม้นี่แหละ คุณ เอานี้ขอบคุณนะโกกี้จะได้จะไม่เอ้ยที่ว่ามันธรรมดาเป็นปกตินะคุณตัตตี้บอกว่า19เดือน10ปี2553กับอุ้ยได้เลยยังไงเตือนกอกี้อีกรอบหนึ่งนะคุณตัดจี กอกี้กลัวลืม คุณตอนนี้บอกว่าคุณ Gaogi ต้องสังเกตอาการตัวเองนะคะว่าอาการค่อยๆดีขึ้นไหมเป็นห่วงนะคะอุ้ยขอบคุณนะคุณเอาเนี่ยได้เลย Gaogi จะคอยดูแลตัวเองนะโอ้20 นาทีแล้วทุกคนมา Gaogi เร่งหาขึ้นอีกนิดนึงนะเฮียเรียกว่าวันนี้คุณน้องสาวไม่ได้แวะคุยใช่ไหมครับ พี่จ๋าอยากคุยเหรอ เดี๋ยวนะ น้องขอคิดก่อนนะ คุณลิจี้บอกว่าเด็กคนนั้นโตมากลายเป็นเธอใช่เด็กคนนั้นแกโตมากลายเป็นพวกเรานะ เด็กคนนั้นแหละคนนั้นแหละที่มา10 ปีที่แล้ว ทุกคนจำได้ว่าเขาคือใครอ่ะ คนที่รู้ดีที่สุดอ่ะ <laughs> มันก็คือเราในวันนี้แหละนะคุณแม่พี่บอกว่าพี่สาวกับพี่พี่ชมแชทกินข้าวกันเสร็จยังครับ ยังเลยยังไม่ได้กินเลยวันนี้เดี๋ยวกินนะคุณแก๊กกี้ลบข้อความมาคุณแก๊กกี้ทำไมลบข้อความล่ะคุณโจซี่เกากี้ผมใกล้แล้วล่ะใกล้อะไรเหรอ คุณเจซี่ขอตัวนะพรุ่งนี้เนี่ยมีงานสำคัญบุยบุยได้เลยนะคุณเจซี่บ๊ายบายนะคุณตัตตี้ก่อนนั้นที่คุณที่บอกมันคือกระดูกที่หักหรือเปล่าโอ้ ไม่แน่ใจเลยคุณตัตตี้กูกี้ไม่รู้กระดูกหักไหมแต่ว่าไปเอ็กซเรย์มาเขาบอกไม่เป็นไรนะมีแค่เลือดออกข้างในเฉยๆ แต่ไม่ถึงกับอันตรายนะ หมอว่างั้น <laughs> คุณตัตตี้ว่า โอเคคุณเอานี่บอกว่างั้นปกติคุณ ถ้าคุณเกากี้แค่รอให้กล้ามเนื้อที่อักเสบค่อยๆซ่อมแซมจะดีขึ้นแต่ทรมานค่ะเวลาหายใจ ใช่ไหมโกกีไม่รู้ว่าคือ โกกีหายใจไม่ได้คุณเอานี่คือนอนไม่ได้เลย นอนไม่ได้เลยหายใจแล้วมันจะติดอยู่ที่หน้าอกนะ แย่มากเลยแหละมันแย่แบบแย่เลยนะคุณเอาเนี่ย โกกี้เป็นมะเร็งปอดมาแล้วโกกี้รู้นะว่า มันจะมีอาการหายใจมันจะเป็นอีกแบบอะ เวลาหายใจของมะเร็งปอดมันจะเป็นวีดวีดนะเสียงวีดวีดวีดในปอดนะ อันนี้คือเราหายได้กึ่งหนึ่งแล้วมันก็ยังค้างอยู่นะมันประมาณสูบลมเข้าไปได้ประมาณ20% 30%แล้วมันก็จะค้าง เจ็บนะเจ็บมากใช้ทั้งจมูกใช้ทั้งปากก็ไม่ได้นะ ทรมานต้องลุกขึ้นมานั่งหอบเหนื่อยบางทีถ้าเกิดฝืนนอนไปสักพักหนึ่งหัวใจมันจะเต้นเร็วมากจนสำลักไออะโอ้ คุณเอานี่ก็เป็นแบบนั้นใช่ไหม คุณเคนซี่ดีครับสวัสดีนะคุณเคนซี่เป็นไงมั่งไว้เจอกันหลายวัน สบายดีไหมไปโรงเรียนเหนื่อยไหม กินข้าวยัง คุณพี่อาลีบอกว่าพอดีมีเรื่องสำคัญที่อาจจะบอกกับคุณน้องสาว2 ต่อ 2 <laughs> ได้นะพี่จ๋า คุณได้ที่ว่าคุณกี้สูงเท่าไหร่เว้ยก็กีเตี้ยนะก็กีเตี้ยมากเลย โอเค บอกได้ไหมเนี่ยไม่บอกดีกว่า ตัดตี คุณโจชื่อว่าวันที่24 28มกราคมปี2เอกผมใกล้แล้วล่ะอุ้ยรอใกล้วันเกิดคุณโจชิเหรอ ได้นะยังไงบอกกอกี้นะกอกี้จะวาดรูปให้ โอเคทุกคนกอกี้ไปแล้วนะ เดี๋ยวเสร็จสักทีเจ้าว่า本当にありがとうございます皆さんおやすみなさいですโจชิเหรอ โอเค สิ่งคือที่บอกว่าสบายดีงับเป็นหวัดนิดหน่อยอุ๊ยโอเคนะคุณเจนซี่ขอให้หายไวๆรักษาสุขภาพด้วยนะเป็นห่วงนะคุณตัตตี้บอกว่าคุณกี้ มีหรู มันนี่มีทูมันนี่วอลเลนไหม ไม่มี ไม่มีคุณตัตตี้ไม่มีเลยแต่ยังไงเดี๋ยวกอกี้จะเปิดทิปมีนะสักวันหนึ่งเดี๋ยวจะเปิดทิปมีนะคุณตัตตี้ โอเคคุณแบงค์วิ่งหัวใจหัวใจขอบคุณนะคุณแบงค์วิ่งที่ยังอยู่ฝันดีนะคุณตัตตี้ฝันดีนะคุณโซจี้บายบายฝันดีนะคุณเอานี่ถ้าหายใจ มีเสียงหวีดหวีดต้องหาหมอจะดีกว่าไม่คุณเอานี่มันเป็นอาการมาของมะเร็งไอ้ใจหวีดหวีดอะโกกีรู้แล้ว มันเป็นมานานแล้วคุณเอานี่โกกีเป็นมา ได้2-3 ปีแล้ว มะเร็งระยะ3นะ <laughs> คุณมาร์คดี้บอกว่าโอเคหัวใจหัวใจคุณมาร์คดี้ยังอยู่เหรออุ้ยขอบคุณนะคุณมาร์คดี้ฝันดีนะคุณเอานี่ ฝันดีนะคุณเอานี่คุณเจนซี่ฝันดีนะคุณงานพี่สาวครับ สูง150เตี้ยไหมครับพี่สาว <laughs> 150ก็ไม่สูงไม่เป็นไรนะ <laughs> คุณแบบพี่ขอบคุณนะฝันดีนะ ต้นแกกี้วะโจที่ผมรู้สึกเหมือนตนเองหมกมุ่นจนร้อนยังไงไม่รู้ผมไปฟังเพลงชาลาชิงแล้วผมฝันว่าผมได้เจอตัวละคร คานาเรียชิง และทีนี้พอผมตื่นผมก็หลอนว่าคานาเรียชิงอยู่บ้านเดียวกับผมอุ้ยอย่างนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะเรามีเพื่อนในจินตนาการในคุณแกกี้ดีออกโอเคคุณแกกี้ฝันดีนะคุณตัตตี้ คุณตัตตี้ฝันดีนะ ขอบคุณที่หวังดีนะเดี๋ยวกกี้ทำทิปมีนะ คุณเคนซี่ฝันดีงับฝันดีนะคุณเฮลลี่ฝันดีนะบ๊ายบายคุณเอานี่บอกอ๋อตกใจหมดเลยค่ะนึกว่าตกบันไดแล้วเป็นค่ะ คุณเอานี่ฝันดีค่ะเนี่ยมานิทราราตรีสวัสดิ์ได้เลยนะคุณเอานี้ฝันดีนะขอบพระคุณมากสำหรับวันนี้นะขอบคุณจริงๆคุณโฟลี่บ๊ายบายครับคุณโฟลี่ขอบคุณที่ยังอยู่นะฝันดีนะคุณโฟลี่คุณแจ็คกี้และพูดกับตัวละคร นั่นอย่างมัน ใจด้วยนะผมก็คือผมพูดคนเดียวนี่หว่า ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยๆเพื่อนในจินตนาการของเราก็ไม่ทำให้เราเดือดร้อนนะฝันดีนะทุกคน